เรื่องของสุขภาพการเงินสำคัญแล้ว สุขภาพร่างกายก็สำคัญนะคะ เราจะพาไปดูนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทาง GULF Energy Development จำกัดนะคะที่ได้ร่วมกับคณะทันตทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เขาไปสานต่อโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า GULF Spark Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนนะคะต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม โครงการนี้เขาจะออกหน่วยทันตกรรมทั้งสิ้น สี่ ครั้งค่ะ โดยปีนี้สถานที่แรกที่เขาไปออกหน่วยก็คือโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ เป็นการออกหน่วยพิเศษเพื่อขยายขอบเขตกลุ่มผู้ได้รับการรักษา เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรับบริการทันตกรรมที่มีคุณภาพกับกลุ่มผู้พิการทางสายตา ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดโครงการจากจุดเริ่มต้นที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ห่างไกลจากศูนย์บริการสาธารณสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคมค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะคณะเนี่ยเราก็ได้มามามาให้การบริการทางทันตกรรมที่ทางโรงเรียนคนสอนคนตาบอดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ให้บุคคล ผู้พิการทางการมองเห็นทั่วไปเนี่ยได้ ได้เข้ามารับบริการด้วยน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเพราะว่าการเข้าถึงการบริการทางทันตกรรมของผู้พิการทางการมองเห็นเนี่ยก็จะ ทำได้ลำบากอยู่แล้วอะค่ะพอเรามาจัดในสถานที่ซึ่งเขาคุ้นเคยเนี่ยก็เขาก็ได้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะค่ะก็ทางคณะก็คงจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เรื่อยๆค่ะโดยการสนับสนุนของบริษัท
ซึ่งโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ GULF Spark Smile จะให้บริการตรวจรักษาปัญหาสุขภาพช่องปากในเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์แล้วก็เอ็กซเรย์ รวมไปถึงทันตกรรมที่ซับซ้อนค่ะ อย่างการผ่าฟันคุด ซึ่งจะสามารถให้บริการผู้ป่วยได้
อืมค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนต่อวันเลย และในปีนี้เขาจะเหลือการออกหน่วยอีก สาม ครั้งค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลของโครงการเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage กอล์ฟ สปาร์ค ดอท ที เอช หรือติดตามในรายการฐานทอล์คค่ะ เราก็จะมาคอยอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ